ลืมแม่นานเลย อ่ะ สวัสดี 170,000 คนเพจปลอม 200,000 กว่าหรือยัง เพจปลอมเกือบ 300,000 หรือยัง เพจปลอมเกือบ 300,000 หรือยัง
กดไปมันชวนเล่นเกมอ่ะ
สวัสดี 186,000 คนนะคะสวัสดีนะคะ อ่ะ อีก3 นาทีเตรียมตัวครับ ทุกคนค่ะใครได้แล้วก็ เตรียมตัวจิ้มลอตเตอรี่กันได้หาที่ซื้อลอตเตอรี่กันได้เลยนะคะมังกรฝงมังกรฟ้าเว็บขายลอตเตอรี่ออนไลน์ไปเลยจ้ะ สวัสดี 200,000 คนค่ะ สวัสดีสวัสดี 200,000 คนเด้อพี่น้องพี่น้องป้องป่ายสุขสุคน อีก2 นาทีนับเวลาถอยหลังถอยหลัง ถอยหลัง เหรอ
อืม
อ๋อ เหรอ
ให้30ได้
อืม อ่ะสวัสดี 264,000 คนแล้วนะคะอีก1 นาทีเตรียมตัวค่ะ ทุกคนค่ะเพจจริงคือเพจแม่น้ำหนึ่งน้ำหนึ่งนะคะเพจจริงคือเพจแม่น้ำหนึ่งน้ำหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นนะคะขอความกรุณาดูเพจจริงด้วยนะคะกรุณาดูเพจจริงด้วยนะคะ1ขายของขายเครื่องรางอย่างเดียวไม่มีการแปะลิงก์เว็บพนันไม่มีการแปะลิงก์บ้านหวยแต่อย่างใดนะคะ ถึงแม้ว่า คนเขาจะทำกันอยู่มากมายแต่โดนอยู่แค่กูคนเดียวก็ตาม
FC FC
โชว์ได้ไหมอะ
ลูกเม็ดกาแฟ
อะไร เพจปลอมคนกี่คน
พี่เขา 1,200อะพี่แดนบอกให้พูดไปเลยเรื่องอะไร
เพจปลอมนะคะมีตอนนี้นะคะเป็นเว็บยูฟ่านะคะอีดอกทองปลอมเก่งมากค่ะยูฟ่า ปลอมอย่างเยอะเลยค่ะเว็บยูฟ่าตำรวจจ๋าเข้ามาดูไลฟ์กูนะของนักข่าวเข้ามาดูไลฟ์รบกวนด้วยนะคะประชาสัมพันธ์เว็บยูฟ่าหน่อยนะคะว่าปลอมเก่งเหลือเกินค่ะนะคะหลักฐานครบนะคะมีครบหมดเลยนะคะ หนึ่งไม่ปักลิงก์เว็บพนันไม่ปักลิงก์บ้านหวยนะคะใครได้ไปแล้วงวดนี้รางวัลที่หนึ่งต้องเป็นของเราค่ะ นะคะงวดที่แล้วก็วันรางวัลที่หนึ่งแล้วเนาะงวดนี้ก็ขอให้ลูกเพจเราถูกรางวัลที่หนึ่งอีกนะคะ ขอให้ลูกเพจถูกรางวัลที่หนึ่งอีก ใครที่แบบว่าลูกค้าขาหนึ่งย้ำเลยนะพูดตลอดเลยค่ะใครที่อยากเข้ากลุ่มคือลูกค้าที่ CF ของหนึ่งไม่ได้บีบคอบังคับใครนะคะเวลาให้สัมภาษณ์กรุณาเรื่องที่มันจริงไปพูดด้วยนะคะไม่ใช่ว่าไม่จริงแล้วเอาไปพูดนะคะมันดูแบบ <laughs> ไม่พูดแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเลย หนูก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าเลขมันจะออกอะไรถ้าหนูรู้หนูยืนยันเลยค่ะหนูจะบอก6ตัวแต่หนูไม่รู้จริงๆค่ะหนูไม่รู้จริงๆว่าเลขมันจะออกอะไร นะคะ ให้เป็นแค่แนวทางเนาะชอบก็ซื้อนะคะ ลอตเตอรี่ใบละ80บาทใบละ100เขาบอกไม่มีขายนะคะใครเขาขายกันใบละ100ไม่มีค่ะมีแต่ใบละ80บ้าบอ ใช่ไหมเดินไปที่ไหนก็เจอแต่ใบละ80เนาะ ไม่เคยเห็นเลยนะใบละ100อะ งง พี่ๆขา เวลาที่จับตามองแล้วว่าก็หนึ่งอะไม่ว่าหรอกนะคะอะไรที่แบบว่าจับตามองหนึ่งแต่หนึ่งก็อยากขอความเป็นธรรมขอความกรุณา มองด้วยว่ามันไม่ใช่แค่หนึ่งคนเดียวที่ทำบางคนทำมากกว่าหนึ่งทำไมถึงไม่กล้าจับเขาคะกลัวอะไรเขาเหรอคะมีอะไรหรือเปล่าคะทำไมถึงไม่กล้าจับคะหรือว่ามีอะไรหรือเปล่าคะถึงไม่กล้านำเสนอข่าวของเขา คือให้ความยุติธรรมกับหนึ่งด้วยไม่ใช่เอาแต่1 1 1 1 1มาออกข่าวจุดธูปก็เอามาออก ไม่ใช่คนรับแทงค่ะ เป็นแค่คนให้แนวทางค่ะ แล้วก็บอกตลอดเลยว่าบอกให้ไปซื้อลอตเตอรี่ตั้งแต่ เดือนที่เท่าไหร่นะ
บอกให้ตั้งแต่วันที่
ต้นเดือนแล้วเนาะ
2 3
แล้วก็เลขธูปเนี่ยค่ะโอ้ย จับจองลอตเตอรี่กันได้เลยค่ะ ทำไมถึงไม่ไลฟ์แจกเพราะว่ามันมีคนมาบอกว่า เลิกไลฟ์แจกเลขธูปปู่ได้แล้ว เลิกให้แค่ในกลุ่มของพวกมึง เนี่ยกูก็ให้แค่ในกลุ่ม แล้วก็ได้เลขปลอมมาด่ากูกูดีดนะจ๊ะ กูดีดนะกูบอกก่อน
อ๋อพี่คิดดูเอง อ่า โอ้ เอาสาม อ่าโอเคโอเคพี่ อ่า อ๋อ ก็พี่ 500
บ้านหลังเคอร์ฟิว
โอเคโอเคพี่ได้ได้ ได้พี่แล้วพี่ก็
ไม่เห็น
ครับพี่
ก็ยืนยันคำเดิมนะคะหนูให้แค่แนวทางนะ หนึ่งไลฟ์สดตอนนี้เป็นเวลา 20:15 น.ไลฟ์สดอยู่วันที่ 15 กรกฎาคม 2564 เวลา 20:15 น.นะคะ พรุ่งนี้สีชมพูนะคะสีชมพูพารวยนะคะ ก็ ใครอยากเข้ากลุ่มก็ ลูกค้าทักCF สินค้าได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่อยากเข้าก็ไม่ต้องเข้าอยากบูชาก็บูชาไม่อยากบูชาก็ไม่ต้องบูชานะคะ ไม่ได้บังคับให้ใครมาบูชาเลยค่ะอยากบูชาก็บูชาจ้ะไม่อยากบูชาก็ไม่ต้องบูชาจ้ะ ฮะ หนูเห็นแล้ว
อืม
เห็นตั้งแต่วันนั้นแล้ว
ใจเหลือคนนี้ก็เลย ให้สองชุด ให้สองชุดเลย
หนูก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าเลขมันจะออกอะไรอะเนาะถ้าหนูรู้นะแม่หนูบอกเลยว่า ถ้าหนูรู้เนี่ย รางวัลที่หนึ่ง ขนาดแม้ว่าแม่จะให้เฉพาะในกลุ่มวันนี้คนเขาเอามาพูดว่าแม่จุดธูปไลฟ์สดแล้วว่างั้นจริงๆค่ะ
ก็เดี๋ยวเขาก็ถือคนแรกแล้วก็
เพจจริงคือเพจแม่น้ำหนึ่งเป็นภาษาไทยแล้วก็เป็นน้ำหนึ่งภาษาอังกฤษ คนกดถูกใจเพจนะคะมากกว่า 600,000 และคนกดติดตามเพจมากกว่า1 ล้านคนนี่คือเพจจริงนะคะที่เหลือคือเพจปลอมขอความกรุณาติดตามเพจจริงดูเพจจริงก่อนนะคะคือแบบ ไม่ใช่แบบ <laughs> ไม่ใช่ดูเพจปลอมแล้วมาด่าแหม ขอแบบเข้าใจด้วยนะคะดูเพจจริงก่อนนะคือหนึ่งไม่ได้จุดธูปวันละหนึ่งเลขไม่ใช่ค่ะไปดูเลขเพจปลอมไปดูข้อมูลปลอมมาโอ้ยสวัสดีแม่ตั๊กค่ะขอบคุณพี่ตั๊กนะคะพี่ตั๊กพี่สาวที่น่ารักของน้องขอบคุณพี่ตั๊กสำหรับกำลังใจดีๆขอบคุณพี่ตั๊กสำหรับความเมตตาขอบคุณพี่ตั๊กสำหรับทุกๆอย่างที่มอบให้น้องคนนี้เลยขอบคุณจริงๆนะคะรู้จักกับพี่ตั๊กมาหลายปีมากๆและพี่ตั๊กก็ยังน่ารักกับน้องมากๆเลยนะคะขอบคุณพี่ตั๊กด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะเฮงๆปังๆนะคะไปด้วยกันแล้วกันนะคะ ก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางค่ะนะคะสนับสนุนสลากกินแบ่งนะจ๊ะ ใครจะไปซื้อมาแบบว่า เจ้ามือองเจ้ามืออั้นอะไรเงี้ยกูไม่ใช่คนรับแทงกูก็ไม่รู้ อันเขาก็ไม่ได้อันเลขกูคนเดียวก็อัน108นี่ขอพูดอะไรหน่อยได้ไหม คันปอกมากเลย ทั้งงวดเนี้ยนะ
คิดว่ารู้ว่าจะพูดว่าอะไร
เดี๋ยวกัน นี่มึงได้ถ่ายรูปป้าคนนั้นไว้ป้าที่เจอที่โรงพยาบาลกรุงเทพอะ มึงได้ถ่ายรูปหน้าป้าอีป้าไว้ว่าไม่ได้ถ่าย มันไปเดี๋ยวไปขอย้อนกล้องเขาหน่อยเอาหน้าเขามาหน่อยกูจะ search หาหน้าเขา
คือป้าอะไร
กลัวไม่มา
ป้าไม่กลัวไหม
สวัสดี 363,000 คนนะคะ ในกลุ่ม รัวไปเลยค่ะในกลุ่ม ฟาดฟันไปเลยค่ะ กันทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไป สวัสดี 369,000 คนนะคะ จริงๆอ่ะอย่าทำเป็นไม่เห็นเลยนะมันทำกันเยอะมาก คนทำแบบนี้คนให้แนวทางคนจุดธูปคนออกมาให้ แนวทางอ่ะโคตรเยอะ อย่าทำเป็นไม่เห็นเลยค่ะ
หูหนวกตาบอด
แต่ถามก่อนว่าทำไมไม่กล้าจับดีกว่ามีอะไรหรือเปล่า ทำไมไม่กล้าเอาไปออกข่าวดีกว่ามีอะไรหรือเปล่าอุ้ยหนึ่งขอบคุณวันนี้ขออนุญาตขอพื้นที่ขอบคุณช่อง8ที่รับฟังขอบคุณ คนคนหนึ่งนะคะที่รับฟังที่แบบ <laughs> นำเสนอข่าวในความเป็นจริงอะเนาะ นักข่าวบางคนก็อ่านข่าวแบบเหมือนไม่ได้เหมือนอยู่คนละโลกอะ เหมือนทั้งประเทศไทยกูให้แนวทางอยู่คนเดียวเลย ทั้งประเทศอะมีแค่กูคนเดียวอย่างเงี้ยบางคนนะ บางสำนักข่าวนะแต่บางสำนักข่าวก็แบบ เขาก็อ่านตามความเป็นจริงว่ามันมีเยอะแยะมากมาย
หูหนวกตาบอด
หนูพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นค่ะหนูเรียนจบแค่ม.3 ค่ะ หนูพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นหนูโง่หนูเรียนจบแค่ม.3 ค่ะ จริงๆมาอะไร understand อะไรก็ไม่รู้เนี่ย งงไม่ต้องพิมพ์หรอกภาษาอังกฤษงงฟังไม่รู้เรื่อง วันนี้ขอให้รางวัลที่หนึ่ง เข้าเพจเราอีกนะคะงวดที่แล้วก็รางวัลที่หนึ่งเนาะ
อืม
รางวัลที่หนึ่งค่ะ
งวดที่แล้วก็รางวัลที่หนึ่ง
คนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้เยอะเรา
เยอะ
แต่แม่ไปลงนะ
คนถูกรางวัลที่หนึ่งไม่เคยเอาไปลงเลยอะ
ตาบอดเหมือนเราตาบอด
เอาไปลงแต่แบบ
อีดอก
เจ้ามือไม่จ่ายพ่นพิษหนูไม่ได้เป็นงูค่ะ หน้าหนูเหมือนป้าคนนั้นจะมาบอกว่าหนูเป็นงูได้ไง อีดอกหน้าคุณกับชะมดบอกกูเป็นงู หน้าหนูเหมือนป้าคนนั้นจะตาย ไม่เห็นเหรอจบจากข่าวลุงก็มาข่าวป้าเลยอะ กูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะพิมพ์มากูก็อ่านไม่ออกกูดิงงมากกูโง่ อันนี้พูดเลย กูโง่โง่โง่มาก กูก็ทำได้แค่ บล็อกไปเลย เนาะ บล็อกออกจากเพจไปเลย
อืม
เพราะว่า
ลบ
หาข่าวคนดังนะข่าวเสนอข่าวให้ครบจริงพี่ตั๊กแต่บางที่เขาก็ครบนะพี่บางที่เขาก็แบบเขาก็ไม่ครบขนาดนั้นหรอกเพราะว่า เราก็ต้องแบบไม่ใช่มีแต่คำพูดนะเราก็ต้องมีหลักฐานอะไรเงี้ยไปยืนยันที่เป็นแบบไอ้นี่แต่ว่าหนูก็มองว่า ขอด้วยรางวัลที่หนึ่งใบเดียวพอสวัสดีนะอ้อค่ะ รางวัลที่หนึ่งต้อง เพจเรานะ ใครที่แบบว่า เห็นเลขธูปแล้วก็ ฟาดเลยค่ะพรุ่งนี้ใส่ชุดสีชมพูค่ะแล้วก็ไป search เลยค่ะว่าไปกองสลากจะต้องทำอะไรบ้างเตรียมเอกสารอะไรบ้าง
สนามบินน้ำไปทางไหน
สนามบินน้ำไปทางไหนอะกองสลากไปทางไหนซ้อมก่อนซ้อมความเป็นมหาราณีในการแบบถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก่อนแบบ6 ล้านนะเว้ย12 ล้านนะเว้ย ซ้อมเชิดไว้รอเลยค่ะ
คอแข็ง
ขอแข็งไว้รอไม่ต้องคุยกับใครเลยกินข้าวไม่ลงพรุ่งนี้อ่ะ เช้าเช้าถึงเที่ยงนะจะไม่ค่อยเท่าไหร่พอตกเริ่มบ่ายๆเนี่ยเริ่มตั้งพอเริ่ม3 โมงเย็นนะบรรยากาศจะมาคุมและผัวเริ่มสะกิดเริ่มถามเริ่มอะไรแบบอะไรอู้อู้อย่างนี้แล้วจะเริ่มแบบ
หยิ่ง
อุ้ยลูกจะแม่กินนมมึงชงกินเองเลยกูเดี๋ยวก่อนกูลุ้นหวยอยู่ จะเป็นอาการประมาณนี้ ที่รักไม่บล็อกเรานะจ๊ะบล็อกพี่การนี่แหละพี่การแม่งชอบว่าหนูไม่อาบน้ำตอนที่หนูก็ไม่อาบน้ำ ชอบเอาความจริงมาพูดเล่นหน้าไหลตลอดเลย เมื่อใกล้เวลาลุ้นหวยอย่ายุ่งกับกูผัวขายไปของอ่ะ แม่ค้า ลูกชิ้นค่ะ ปิดจ้าปิดจ้ายังไม่ขายจะขอลุ้นหวยก่อนจ้า
300,000
โอ้ยเปิดมาตอนแรกฮาจะตายเพจปลอมคนดูแสนกว่ากู60,000โคตรฮาพอเพจปลอมขึ้นไป200,000ปั๊บกูได้หมื่นกูได้120,000
ย้อนแย้งเหรอ
โคตรฮาอะ ฝากกดติดตามเพจด้วยนะคะเพจแม่น้ำหนึ่งน้ำหนึ่งนะคะเพจจริงคนกด ติดตามนะคะมากกว่า1 ล้านคนคนกดถูกใจเพจมากกว่า600,000คนนี่คือเพจจริงนะคะ บัญชีขายเครื่องรางมีบัญชีเดียวนะคะบัญชีบริษัทพิรดาเครื่องรางความรวย88มีแค่บัญชีเดียวเท่านั้นนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกความเมตตาขอบคุณพี่ตั๊กขอบคุณผู้ใหญ่หลายๆท่านนะคะที่ให้ความเมตตาหนึ่งนะคะ
376จะ400,000แล้วอะ
She said please don't talk English she don't understand ใช่ค่ะหนูฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องไม่ understand ค่ะ
พี่ ครับ Can you speak English ครับ
ฮะ
อ๋อพูดไทยพูดอังกฤษได้ไหมครับผมไม่เข้าใจภาษาไทยว่าสัน
โอ้ยหนูพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นหนูเรียนจบแค่ม.3 เนี่ยโอ้โห เลย เจ๊
เป็นดูอ่ะ
คุณครูมาดิ
ฮะ
ครูสอนครูภาษาไทยอีกต่างหาก
ก็ดูเอานะคะ
ก็ลองดู ลองฟังเอา ได้ไหม
<laughs> ไม่ได้
เนี่ยพรุ่งนี้มีคนด่าหนูเลย อีโง่ จ้ะก็กูโง่กูเรียนจบแค่ม.3 ก็กูเรียนจบแค่นี้จริงๆอ่ะ กูไม่รู้จริงๆอ่ะภาษาอังกฤษอ่ะอันนี้กูยอมรับถ้าด่ากูโง่นี่กูโอเคกูแบบโอเค
ไม่เห็น Thank you
Thank you See you again tomorrow
Thank you teacher sit down please
ของ Thank you teacher See down please
Sit down please
See you again tomorrow ครูสอนแล้วก็มีอะไรวะ Good morning teacher
Goodbye see you again
Goodbye see you again จบ พอ Good morning เสร็จปุ๊บเจอกันพรุ่งนี้เลย
จบ
เจอกันคราวหน้าได้แค่นี้แหละ
ไปเรียนแล้ว
เรียนมาตั้งแต่อนุบาลถึงม.3 ครูสอนดีนะคะโรงเรียนก็ดีและครูก็สอนดีแต่ผิดที่กูเอง กูโง่เอง
ไม่ได้โง่
อย่าว่าครูกรุณาอย่าว่าครู ว่าตัวกูเถอะ
ครูทำดีที่สุดแล้ว
ครูทำดีที่สุดแต่ไม่ดีที่กูนี่แหละ เนี่ยก็จะมีคนมาช่วยพิมพ์ภาษาอังกฤษต่อไปให้ก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะเพราะว่า โง่จริงๆถือว่าเป็นมหากรุณาธิคุณยิ่ง
เป็นบุญ เป็นบุญอย่างสูง
ไม่รู้จริงๆเจ้าค่ะ พอ <laughs> พี่การบอกว่าพอ Good morning teacher See you again tomorrow
เธอชาร์จอะไรอ่ะ
ไหวหนูฟัง
ธีรดา เธอชาร์จอะไร
ชาร์จอะไร ที่เดี๋ยวชาร์จแบตไม่เสียบปลั๊ก
ชาร์จอะไรอ่ะ แล้วก็
ไม่ต้องชาร์จทิป ไม่ต้องชาร์จทิปแล้วหนึ่ง
นี่ไงปลั๊กข้างหลัง
นู่นต้องอันนู้นอันนี้ไม่ได้มันจะปิดปลั๊กไฟทันที